ค่ะ แล้วที่นี่นะคะบุ๋มบุ๋มลืมบอกไปค่ะ ว่าที่นี่มีดนตรีสดด้วยนะคะลิฟแบนด์นะคะ ก็จะมีทุกวันเลยค่ะ ก็วันหนึ่งจะมีสามวงมาสลับปรับเปลี่ยนกันนะคะ เริ่มตั้งแต่สองทุ่มครึ่งนะคะจนถึงเที่ยงคืน แต่ทุกวันนะคะแต่ทุกวันอังคารเท่านั้นนะคะ จะมีดนตรีแจ๊สด้วยค่ะ แต่ดนตรีแจ๊สเนี่ยจะเล่นตั้งแต่สามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่งนะคะ ก็คือเล่นหนึ่งชั่วโมง ว่าไอ้ตรง ร้านเนี่ยค่ะ Day and Night เนี่ยจริงๆแล้วหาไม่ยากค่ะ เพราะเขาจะอยู่ติดกับร้านระยะเลยที่เป็นร้านอาหารดังๆเหมือนกัน และ Day and Night เนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับรามไลท์ค่ะ สามารถเอารถไปจอดได้นะคะ ถ้าเกิดมาวันแบบศุกร์เสาร์หรือวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่โดยปกติแล้วเส้นทางตรงนี้รถสามารถจอดได้ตลอดเส้นทางได้เลยค่ะ ไม่มีปัญหานะคะ แล้วก็อย่างที่บุ๋มบุ๋ม confirm ค่ะ รสชาติอาหารดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มหรือว่าพิซซ่า แต่อย่างอื่นไม่ได้ลองกินนะคะ เลยไม่รู้ <laughs> เอาละค่ะ เดี๋ยวให้บุ๋มบุ๋มกินก่อนเนาะ อืม กินไหมคะ ไหน อย่าพลาดนะคะ อย่ากดคลิป อย่าเพิ่งปิดคลิปนะคะ ดูให้จบคลิปแล้วจะเห็นว่าที่ร้านที่บุ๋มบุ๋มไปมันยอดมากเลยค่ะ แต่ละร้านมีดีไซน์ที่แตกต่างกันค่ะ แล้วก็น่ารักสวยบ้าง น่ารักบ้าง เท่บ้าง ดิบบ้าง แต่ละสไตล์ไม่ซ้ำกันเลยนะคะ แล้วที่บุ๋มบุ๋มไปแต่ละที่ก็มีการดีไซน์ที่โดดเด่นแตกต่างเป็นเอกลักษณ์แต่ละที่ไม่เหมือนกันเช่นกัน ถ้าอยากดูอะไรสวยๆ เสพความสนุก เสพความน่ารักความโก๊ะโก๊ะต้องติดตามบุ๋มบุ๋มด้วยนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ขอบุ๋มบุ๋มกินก่อนเนาะ ค่ะ ตอนนี้บุ๋มบุ๋มอยู่ที่ร้าน Day and Night นะคะ เป็นร้านที่คลาสสิกมากค่ะ แต่งสไตล์แบบยุโรปนะคะ และผสม colonial ค่ะ ก็ที่นี่นะคะมี สอง ชั้น ตอนนี้บุ๋มบุ๋มอยู่ชั้น สอง ค่ะ บรรยากาศภายในบุ๋มเดี๋ยวบุ๋มจะถ่ายให้ดูนะคะ ตรงนี้จะเป็นมุมแบบเป็นโซนโซนนั่งเหมือนกับเป็นโต๊ะกลมนะคะ ได้สี่โต๊ะ สวยมากค่ะ ใช้โทนสีน้ำตาลกับสีชมพูตัดกันนะคะ ดูแล้วมีความหวานปนด้วยค่ะ มีความคลาสสิกปนกันหมดเลย ดูโอเคมากๆเลยค่ะ และด้านนี้นะคะ จะเป็นจะตกแต่งแบบโปร่งค่ะหลังคาจะโปร่งแล้วก็มีในส่วนของด้านนี้จะเป็นส่วนของห้องแอร์ค่ะ เพดานโปร่งทำให้ห้องดูไม่แคบด้วยนะคะ ถือว่า กดไลค์ค่ะ เดี๋ยวพาเดี๋ยวบุ๋มบุ๋มพาไปดูด้านนู้นอีกนะคะ ไปกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นมุมแบบ ออกแนววินวินเทจแบบ anti anti-aging หน่อยนะคะ เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้ แบบโบราณนิดนึง แต่ความสวยไม่โบราณเลยค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ ด้านนี้ก็ดูเท่ไม่เบาเลยนะคะ ร้านจริงๆดูไม่กว้างนะคะ แต่ด้วยความโปร่งของเพดานให้บรรยากาศในร้านดูโปร่งโล่งสบายมากๆเลยค่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ร้านที่นี่นะคะ ร้าน Day and Night เปิดตั้งแต่ สิบโมงจนถึงเที่ยงคืนนะคะ ก็อาหารมีหลากหลายมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเมนูกันนะคะ ก็อาหารที่นี่นะคะ มีทั้งอาหารไทย อาหารนานาชาติ แล้วก็มีทั้งพิซซ่า พาสต้า และที่สำคัญมีขนมหวานด้วย รวมเฉพาะบิงซูก็มีนะคะ มีครบหมดเลยค่ะ แล้วก็มีเค้กด้วยนะคะ เดี๋ยวผมพาลงไปข้างล่างค่ะ ตามมาค่ะ